ยังไงให้ได้เปียบมาดูคลิปนี้ยังไงก็ไม่เสียสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับสายสี่ไฮโลไฮเทควันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวฝาจอนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเอาจอมาดูเลยว่าความชัดจะขนาดไหน ปรระะมาณนนี้นคับฝ <f air> โอเคครับ <T> ผมก็ <t> รีวิวข้างต้นให้เรียบร้อยแล้วครับซึ่งฝาจอร้านผมนะครับแตกต่างจากร้านอื่นยังไง <t> คือฝาจอร้านผมชาร์จไว้เอาไปโรงงานนี่เราสามารถอยู่ได้ประมาณ2ี่ชั่วโมง <t> แล้วดูได้10มิตรถึง15มิตรซึ่ง <t> ธรรมชาติของฝาจอนี้ดูได้ระยะวงนะครับแต่ <t> <t> ของทางร้านเราดูได้10มิตรถึง15้ามิตรแล้วคมชัดร้านเปอร์เซ็นไม่เหล็กจับไม่ติดดูนะครับไม่เหล็กจับครับไม่ติดนะครับไม่ติดหลังนิ่มจับไม่ติดหลังนิ่มนะครับหลังนิ่มนะครับซึ่งฝาจอรุ่นเก่าเวลาเราเลิกเล่นเราต้องเรา,า,านี่เราไม่เหล็กติดไว้นะครับแปดมันทึงยังไม่หมดแต่รุ่นใหม่นี้เราไม่ต้องใช้ครับอของเราไม่มีเลยครับเว,เ,งงเวลาเลิกเล่นใช้ไหยฝาเวลาเลิกเล่นเราก็หงายฝาไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับหายฝาไปครับชุดก็มีแค่นี้นะครับชุดมี3มชิ้นนี่ครับ <too heavy. S 2> สนใจก็ทักมาเลยนะครับสายสี่ไฮโลไฮเทคครับ